เบิ่งทั้งหนูเนื้อนี่ครับบัดนี้
อ่าหนูเนื้อครับหนูเนื้อ
ครับ
วันนี้
หนูเนื้อสี่เดือน
ครับ ครับนี่คือหนูคัดไว้ถ้าขายแม่นบ่หนูเนื้อ
ครับรอขายครับหนูเนื้อ
หนูขุนเนาะ
ครับ
คือตัวนี้นี่คือผมเบิ่งด้วยสายตานี่ก็ประมาณจักสิบ่ได้หรอวะนี่หกขีดเจ็ดขีดนี่แม่นบ่
ครับเจ็ดแปดหมดแล้วครับ
เจ็ดแปดขีดพุ่นบ่
ครับ
อืมนะครับ อันนี้คือแนวเบิ่งหน้าเบิ่งดูมันให้ทายเลยนี่
เบิ่งดูครับครับ
นี่ตัวผู้นี่เนาะแม่นบ่
ครับ
คือตัวผู้แม่นบ่คือมีแผงนี่นะคือตัวผู้นะ
คือตัวผู้แม่นบ่ ครับ
มันแม่นบ่ล่ะ
ผู้เบิดครับ
ผู้เบิดบ่
ครับ
อืมผู้เบิด
มันมันสิต่างกัน
มันสิต่างกันบ่อืม
ครับ ผู้เบิดเลย
ผู้เบิดเลยเนาะ
ครับ
อืมครับอันนี้คือผู้บริโภค
เลาะ ครับ
พร้อมพร้อมให้ผู้บริโภคได้
แม่นครับ
อืมประมาณคันลกคนแล้วสิเหลืออยู่เจ็ดขีดแม่นบ่
ประมาณแปดขีดนะ
แปดขีดแม่นบ่
ถอนขนนี่บ่ลดครับ น้ำหนักก็อยู่คือเก่า
น้ำหนักอยู่คือเก่า
ครับ ถ้าเราคั่วเราเอาเครื่องในออกน่ะลดครับมันลดเป็นขีดหนึ่ง
อ๋อครับ ครับ
ครับ
อืม
ลดเป็นขีดเลย
บัดนี้หนูที่พร้อมให้เกษตรกรทั่วไปเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ของพี่สุพัฒน์นี่ต้องเป็นหนูที่คลอดลูกเคยคลอดลูกมาก่อนบ่หรือว่าท่านคลอด
บ่ครับหนูสาวๆครับ
สาวๆเลย หนูสาวๆเลย
หนูสาวๆพอก็หนุ่มๆเลยครับ
พอหนุ่มๆเลย
ครับ
อืมบ่เคยเลี้ยงลูกมาก่อน
แม่นครับ
สาเหตุเพราะที่ให้ซุมนี้ไปเพราะหยัง
เพราะว่ามันมันสิเป็นการเราเริ่มต้นใหม่นะครับ มันสิเบิ่งออกครับ
อืมครับ
อีก อีกอย่างก็มันมันเป็นหนูสาวเนาะครับ คือกันกับเราซื้องัวนี่แหละครับ
อืม อืม ครับ
มันก็สิหุ่นมันก็สิดีมันสิงามนะครับ เบิ่งก็ได้
อืมครับ
เราบ่อยากเอาหนูที่โทรมที่ออกลูกแล้วให้นะครับ
หนูนี่เอาหนูสามตัวผู้หนึ่งแม่สองนี่
ครับ
นะครับเอาเข้าคู่กันแล้วนี่
ครับ
ลูกออกมาปุ๊บรอบต่อไปสองแม่เนี่ยยังต้องการผัวคนเก่าบ่หรือว่าเอาผัวตัวใหม่
บางทีก็สลับคู่ครับ
เพราะฉะนั้นสลับคู่ก็บ่เป็นหยังกันบ่
แม่นครับบ่เป็นหยัง
บ่จื้อกันบ่บ่จื้อกัน
ครับบ่บ่
โอ้ครับบ่จื้อ
หนูหนูนี่เอาออกปุ๊บ เอาไปบ่ออื่นเอามาใส่กันนี่หลงกันเลยครับ
ลงกันอีกแม่นบ่
กัดกันเลยครับ
กัดกันคือเก่าแม่นบ่
แม่น
อืม
หลงกันเร็วหนูนี่
ลงกันแล้วจ้ะ
ครับว่าแต่เอาออกปุ๊บแยกปุ๊บถิ่มลงบ่อเดียวกันนี่เริ่มกัดกันเลย
กัดกันคือกันแม่นบ่
ครับ
อืมบัดนี้วิธีการแยกก็คือแยกจากบ่อเดียวกันควรสิออกไปอยู่ในคู่กันซะก่อนแม่นบ่ที่แรก
ครับจับคู่กันซะก่อนให้มันคุ้นเคยครับ
อืม อ่าเพราะว่าเริ่มจากสาวใหม่เนาะ
ที่ แม่นครับ
จั่งเอาผู้บ่าวใหม่ไปให้
ครับ
อ๋อนะครับ
ถ้าเราแยกกันนั่นที่แรกน่ะเราเอาตัวผู้ครับย้ายไปก่อน
อืม
เราจั่งเอาตัวเมียย้ายนำหลัง
อืมครับ
เพราะว่าให้ให้ตัวผู้น่ะมันมันเป็นเจ้าถิ่นก่อนนะ
เจ้าถิ่นก่อน
ครับ
อืมครองอาณาจักรไว้ซะก่อน
ถ้า แม่นถ้าเราเอาเมียออกไปก่อนปุ๊บ
อืม
ตัวผู้ไปนำหลังนี่ ตัวแม่มันสิหวงบ่แม่นบ่ครับ มันสิกัด
อืม
มันสิรุมกัดตัวผู้เพราะว่ามันมีสองแล้วเดะ
อ๋ออืม
มันสิรุมกัดตัวเดียว
เป็นเจ้าแม่
ครับ
อืมเป็นเจ้าแม่คือผีแม่หม้าย
ครับ
อืม
เราต้องเอาตัวผู้ย้ายออกไปก่อน
ให้ไปก่อนเนาะ
ครับ
อืมครับนี่ก็สิมีการเขียนประวัติหนูเนาะ
แม่นครับ
ครับ
นี่ก็หนูเนื้อเบิดครับซุนี้ก็ครับตัว
หนูเนื้อแลนบ่ครับนี่โอ้ตัวนี้ก็
ตัวผู้ครับ
แปดขีดกว่าพุ่นแล้วนี่
ครับ
ใหญ่ปานนี้ตัวผู้หมดเนาะ
ครับ รุ่นกำลังดีนี่
อืมเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้คือกันแม่นบ่
ครับบางเทื่อบางตัวก็เก้าขีดก็มีนี่ครับนะ
อืมครับเอาเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้บ่
แปดขีดเก้าขีดนะครับซุมนี้ครับ เป็นพ่อพันธุ์ได้
อืมพ่อพันธุ์ก็ได้คือกัน
ครับ
หนูเป็นหมันบ่พี่ปกติมันมีหมันบ่
ก็มีครับ มี มี มีหมันคือกันครับ
อืม หมันคือหมันจากตัวแม่หรือตัวผู้
ก็ส่วนมากเป็นตัวแม่ครับ
ส่วนมากตัวแม่แม่นบ่
ครับ เพราะว่าตัวแม่มันกินหลายเดะ
กินหลายอ๋อครับกินหลาย
ครับ อืม
กินหลายเฮ็ดให้อ้วน
ครับอ้วน
อ้วนผสมบ่ติด
แม่น
อืมครับ
ผมเอามานี่ก็เจอสามสี่บ่อคือกัน สามสี่แม่
ครับ
ผมก็
เอามาเอามาทีแรกกันบ่
จำหน่ายไปแล้ว ครับ
อืมเอาเข้ามานำเขาเจ้าทีแรกนะครับก็ก็คุมื้อนี่เอาสมมุติเกษตรกรอยากเอาไปเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นี่ขายขายชุดเท่าไหร่พี่
ครับ ชุดละ
ชุดหนึ่งคือสามตัวนี่เนาะแม่นบ่
ครับ ชุดละหนึ่งพันครับ
ชุดละหนึ่งพันซ้ำต้นทุนที่เอามาละ
แม่นครับ
อืมก็ยังก็หาก็ปีเดียวเนาะราคาทันได้ขึ้นเนาะ
ครับ บ่ทันขึ้นครับ
อืมบ่ทันขึ้นนะครับ
ลางหม้องขายพันสองพันห้าเดะครับแล้วแล้วแต่
พันสองพันห้าแม่นบ่
แล้วแต่หม้อง
บางหม้องเพิ่นหมื่นก็มีเดะที่ผมเคยรู้มา
แม่นแม่นครับ
เออขายแบบแล้วก็
หม้องใดมัน
มีการการันตีนำว่าสิเอาซื้อคืนจั่งซี้นะ
ครับ
อืมเพื่อสิไปขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อจั่งซี้นะแต่ว่าปล่อยออกแพงจั่งซี้นะครับก็มีคือกัน
ครับ แม่นครับ มี
นะครับ
บ่ บ่ บ่ตายตัวครับอันนี้
ครับบ่ตายตัวแล้วแต่
ครับ แล้วแต่ผู้สิ
เรากำหนดราคาได้
กำหนดได้ครับ
อืมกำหนดราคาแต่ว่าก็ให้อยู่ในราคาตลาดที่เหมาะสมที่พี่น้องเราจับต้องได้
ครับ ครับ
นะครับนี่ของหนูบัดนี้ใช้หนูแม่หนูสาวแม่พี่
ครับ หนูสาว
หนูสาวแม่นี่คือหนูแม่นะครับที่อ่าออกมาผสมเนาะแม่นบ่พี่
ครับผสมไว้แล้วครับ
อืมแต่ว่าถ้าเราออกลูกถ้าเราคลอด
ยังครับยัง
อืมครับ
ตัวตัวผู้ก็อยู่นำบ่ครับนี่ผสม
ผู้ตัวนี้แพง
ครับอยู่นะ ตัวผู้ตัวนั้นน่ะครับ
คนแผงโชว์คนแข็ง
ครับ
คนแผงอยู่อืมครับ
ตัวผู้ประมาณเก้าขีดได้
เก้าขีดแม่นบ่
ครับตัวแม่ประมาณเจ็ดขีดน่าจะได้ครับ
อืม แสดงว่าพ่อพันธุ์นี่ควรสิบ่ต่ำกว่าแปดขีดแม่นบ่
ครับ
อืม
อยาก อยากให้โครงสร้างมันใหญ่แหน่นะครับครับ
ใหญ่ขึ้นโอ้แบบเองแม่นบ่นี่
ครับออกแบบเอง
อันนี้ อันนี้เฮ็ดจาก
ไอ้แผ่นไอ้เรียบเรานี่ครับกระเบื้องแผ่นยิปซัม
เอ่อ แผ่นเรียบเนาะกระเบื้องเรียบแผ่นเรียบยิปซัมเนาะ
ครับครับ
ยิปซัมแบบบางพร้อมเนาะ
ครับ
มันแบบหนาแบบบางก็ต้นทุนก็ถูกลง
ครับ มันก็บ่ปีนบ่หยังดอกครับธรรมดา
ครับบ่ปีน คืออัดไว้เพื่อบ่ให้แมงวันลงไปตอม
ครับ เพื่อ แม่น บ่ให้ไอ้นี่
ขี้มัน
พวกไอ้ศัตรูมันนะครับ พวกงู พวกนก พวกหยัง
อืม
พวกนกเค้า พวกงู
นกนกเข้าก็มาเข้ามาอยู่บ่นี่
เข้ามาคือกัน
มันได้กินเนาะผมว่าน่ะกินพวกงู
แม่นครับ ครับ งูสา งูเห่างูนี่นี่
งูสา อืมจอนฟ้อน
ครับ แม่น
อืมจอนฟ้อนจอนฟ้อนกับหนูถือกันบ่
บ่ถูกเดะ
บ่ถือกันบ่ครับ
<laughs> กินกันเด้อ
ครับกินคือกันนั่นบ่
<laughs> ครับ
ฟ้อน
บ่อนี่ออกลูกพร้อมกันครับนี่ ผมจับตัวผู้ออก
อ๋อจั่งซี้จัก
โอ้ ตัวผู้ยังอยู่
ออกมื้อใดพี่ออกมื้อใดนี่คลอดวันที่สิบเอ็ดมิถุนา
สิบเอ็ด ครับ พร้อมกันสองแม่
วันที่ยี่สิบเก้ามื้อ
ครับ
เก้ามื้อยังแดงอยู่เนาะ
ครับ ยังแดงๆอยู่
ยังแดงเห็นสีแดงๆอยู่
อืม
อืมยังเห็นแดงๆอยู่เออยังขนยังไม่ขึ้นเนาะ
ครับ
กำลังมีขนบัวเนาะ
ครับ
เอิ้นขนบัวบ่คือนกบ่
แม่น ขนบัวครับ
ขนบัวคือกันบ่
ครับ
ออกแม่เดียว
สองแม่ครับ
ออกออกทั้งสองแม่บ่นี่เอ้าอ๋อแต่คนละห้างกันบ่นี่
ครับ แม่น
แแม่สาวบ่นี่หากออกสามสามตัวกับสี่ตัวนี่
ครับแม่สาวครับ นี่เด้ นี่เด้วันเกิดเพิ่นนี่
เออ อืม
สิบหกมกรานี่
บ่
ผมผสมสิบสี่
อืมแม่ก็วันเกิดพร้อมมีมีระบุวันเกิดพร้อม
พฤษภาครับ แม่นระบุตัวผู้พร้อมครับ
โอ้มี มีประวัติพร้อม
ผู้วันที่เก้าหกสี่มกราหกสี่ครับ
อืม ครับอืม
ซั่นเฮาสิหลงนะครับว่าอายุหนูตัวนี้มัน
เป็นอาจารย์สอนเรื่องพันธุศาสตร์ได้เลย
มันได้ไอ้
ครับ
อายุมันได้จักเดือนจักปีเฮาสิหลงนะครับบัดนั้นนะเพราะว่ามันหลายบ่นะเฮาต้องเขียนไว้นำ
แม่นอืม แม่นอืมคล้ายๆงัว
ครับ
เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง แหล้วยายใส
ครับ
ครับ
เออราคา เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ก็แพงไปเรื่อยๆเนาะ
มีเอฟหนึ่ง
ครับ
เอฟสอง
อืม
เอฟ สามมี
คือตัวผู้นี่ก็
ล่ามเลือดชิดอีก
พ่อแท้ๆมันก็เซมสันเบลล่าเนาะครับเฮา
เอองัวมันปี
แม่น
ก็ต้องเขียนไว้พ่อมันแท้ๆ
ละเทื่อเนาะ ตัวนี้มัน
อืมจื่อพ่อมันพร้อม
ครับ
ทุก
บ่
แม่นครับ
เดือน
ตู้พ่ออยู่กลับคืนต้องไปหม้อง
ตัวปีกว่า
ครับครับอยู่พุ่นครับ
เก่ามันจั่งบ่หลงแม่นบ่ อืมครับ
ยามเราจับผสมมันจั่งสิได้แยกไอ้สายพันธุ์ถูกครับ
โอ้เจ้าก็จื่อคักเนาะ
ครับ
เขียนไว้
อาจารย์ อาจารย์ใหญ่ได้นี่
อา
อืมนะครับเพราะว่ามีการเขียน
ครับ
วิธี breeding พร้อม
แม่น
สายนั้นสายนี้
บัดนี้ยามมันออกลูกก็เราก็ เฮ็ดสถิติไว้คลอดจักเทื่อนะครับเราจั่งแม่นตัวใดห่างตัวใดถี่เราสิได้รู้จัก
แม่น คลอดจักเทื่อพร้อม อืมแนวใดมันดีบ่ดีเนาะ
ครับ
อืม
ตัวใดมันห่างหลายเราก็เอาไปเฮ็ดหนูเนื้อ
อืมครับ ครับ แสดงว่าหนูแม่นี่ส่วนมากหนูขุนขายตัวผู้ส่วนมากสิตัวผู้เนาะตัวแม่ไปเฮ็ดแนวเนาะ
ครับ แม่นครับ
อืมครับ
เพราะว่าส่วนมากตัวแม่นี่มันอยากน้อยเดะครับตัวผู้สิหลาย
ผู้หลายกว่าแม่นบ่
ครับหนูน่ะ
อืมครับ นั่นแหล้วคันตัวผู้ มันก็ต้องสมดุลเนาะทางธรรมชาติให้หลาย
ครับ
อืมใช่นอกจากหญ้าแล้วมีแกลบบ่พี่คือเห็นมีแกลบพร้อมบ่
แกบไอ้ผมที่แรกผมเอาข้าวเปลือกให้ครับ
อืมข้าวเปลือกแม่นบ่
ครับที่แรกเราเอาปูนขาวรองพื้นแล้วก็เอาทรายลงครับ
อืมอ๋อทราย
ครับทรายแล้วก็เอาฟางลงจักสองกำมือนี่แหละเพราะให้มันได้ส้นเฮ็ดรัง
ครับ อืมส่วนเฮ็ดรังครับ
ครับ
ครับ
เอาแกบลงบ่ได้ครับมันอยากร้อน มันมันมันสิเกิดหยัง
อืม ครับ
เกิดแก๊สเกิดหยังนะครับ
อืมมันอับเนาะ
ครับ
มันอับมันอับ
แกบแกบมันนั่นอยู่แล้ว
ครับอืม แกลบแกลบมันก็ดูดความชื้นแหน่
ครับ
ยามมันเหี่ยว มันขี้
กินเกลี้ยงเลยอาหารก็เพิ่นหิวแรงเดะนี่
นะครับ อืม อือแสดงว่ากำลังให้นมเล็งให้นม
ครับ อืม
บัดนี้หนู มันมันสิออกลูกนี่มันส่งสัญญาณหยังบ่พี่
มันมันสิวนหนูก็ด
อืม
เพราะว่าเวลาเราให้อาหารปุ๊บนี่มันสิโดดขึ้นมาอยากกัดมือเรานี่ครับ
อืมครับ
กับกับมันสิเฮ็ดรังเฮ็ดหม้องไว้นะครับ
มันหวง
แม่น
อืม
มันสิเฮ็ดผง
เริ่มสิเฮ็ด
ไว้ เตรียมสิ
วางไข่วางลูก
ครับเตรียมสิคลอดแล้ว
ผู้เป็นพ่อได้บ่นี่เอ้า
ครับ
สิเอาออกมื้อใดบัดนี้พ่อจักมื้อจั่งเอาออกนี่หรือบ่เอาออกไว้นี่เลย
บ่ออกครับมันบ่กวนกันเราบ่ออก
จนเดือน
อืม
มันออกลูกปุ๊บมื้อนี้เนาะมันสิออกกลางวันนะครับมันหนูน่ะออกลูกนะ
อืม อืม
มันออกเวลามันพักผ่อน
ออกกลางเว็น
อืม
ครับ บัดนี้มันออกลูกปุ๊บ เราก็เบิ่ง ถ้ามันกวนกันน่ะลูกมันสิกระจายเต็มบ่อเลยลูกแดงๆนะครับ
โอ
อืม ศีร้ษะแม่นบ่
แม่นมันสิสะเฮาเอาตัวผู้ออกเลย
อืมอืม
คือตัวผู้กวนแล้ว
อืม
ตัวแม่เกิดความรำคาญแล้ว
แสดงว่าพ่อนี่เกเร
แม่น
ถ้าเกเรต้องเอาแยกออก
อืม
แยกออก
จากลูกกับแม่
บัดนี้มื้ออื่นมาปุ๊บคำตัวแม่ที่บ่ได้คลอดน่ะกวนเฮาเอาออกอีก
อืม
ครับ
แล้วรู้ได้จั่งใดว่าตัวใดเป็นตัวกวน
เฮาเฮาเบิ่งยามมันมันสิให้นม
ซุ่มซุ่มก่อน
ครับซุ่ม
อ๋อ
ซุ่ม
เฮามาส่องเบิ่งในรู
เบื้องต้นก็คิดถึงตัวผู้ก่อนแม่นบ่อืม
ครับ คิดเอาตัวผู้ออกก่อนเลย
อืม
ดีที่สุดอันดับแรกบัดนี้เฮาส่องเบิ่งเฮาซุ่มว่าตัวใดให้นมเฮาจื้อไว้มาเปิดเอาตัวที่บ่ให้นมออก
อืม อืม
ซุ่มเบิ่ง
คันยังซ่าอีกอยู่แม่นบ่คันบ่ซ่าก็บ่เป็นหยัง
ครับ แม่น
อืม ก็ต้องเอาตัวแม่ไปผสมคอกอื่นคือเก่าล่ะวะ
ครับ เอาไปผสมได้
หรือว่าแม่อันหนึ่งอาจสิบ่ออกอีกทางกันก็ได้เนาะมันอาจสิติดอยู่แล้วเนาะผมว่า
ครับ แม่นครับ
อืม มันจื่อบ่ว่าคันแม่นี่เอาไปผสมตัวใดตัวใดก็บ่ออกจักเทื่อน่ะแสดงว่าเป็นหมันแล้วแม่นบ่
ครับมันนะ
อืม ครับ
ตัว
บาง
ตัวนี้กัดลูกมาแต่พุ่น
เออ
ลูกมันหางหางมันกุด
อืม หางกุด หางด้วน
ตัวผู้กัด
ตัวผู้กัด อืม นะครับ บางขี้ไฟคือกันตัวผู้ก็ได้เนาะ
ครับ
อืม ครับ มา ครับ
เอาตัวผู้ออก
ครับ เอาตัวผู้ออกแม่นบ่ครับนี่
ครับ มันกวนเอาตัวผู้ออก
อืม เอาตัวผู้ออก
ครับ
อืม ตัวผู้ออก บัดนี้จักแม่เดะนี่
สองแม่ครับ
สองแม่
ครับ
อืม
เพราะว่าออกลูกพร้อมกันนะครับ
ครับ
ตัวนี้
เอาลงพร้อมกันเลยทั้งสองแม่แม่นบ่
ครับ ครับ ผมก็เขียนไว้สถิติมันออกลูก
อืม
เขียนเขียนเขียนลงมาเรื่อย
ครับ อืม อ๋อ
ถ้ามันห่างหลายเราก็จับออก
อืม ครับพี่สุพัฒน์ก็เลยอยากจะถามอันพี่สุพัฒน์ว่าเรื่องการตลาดการขายเนี่ยนะครับนอกจากสิขายเป็นชุดแม่พันธุ์แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ขายเพื่อบริโภคนี่ขายจั่งใดครับพี่
ขายก็ขายเป็นตัวเป็นขีดครับ
ขายเป็นโต
เป็นขีดก็ขายเป็นตัวก็ขายครับ
อ๋อ ขายเป็นโต
ครับ
บัดนี้คือขายเป็นโตนี่ ขาย ขายเป็นขีดนี่กิโลเท่าใด เอาขายเป็นกิโลนี่กิโลเป็นขีด
โลสองร้อยครับ
โลละสองร้อย
ครับ
มันก็บ่แพงนี่เนาะ
ครับ
ครับโลละสองร้อย
ก็ถือว่าบ่แพงครับ
สองร้อยลกขนให้พร้อมบ่หรือว่าจั่งใด
ครับ ลกขนให้
ลกขนให้พร้อมบ่หรือว่าลกขนก็ราคาต่างหาก
บ่ลกขนให้ครับ ถ้าไปส่งเราจั่งคิดบวกเพิ่มค่าน้ำมันค่าหยังนะครับ
บวกค่าน้ำมันเนาะอ๋อ ครับ ก็คือ คือทำ
ครับ
ทำให้แล้ว
ครับ
อย่าว่าลกขนเนาะมันทรมานโพดเนาะ
ครับ
เออ คือทำให้แล้ว พร้อม พร้อมกิน พร้อมเอาไปย่าง
ครับพร้อมไปย่าง
มาไปอบเออ นะครับ แล้วก็อันนี้คือกิโลละสองร้อย
ครับ โลสองร้อย
คันไปส่งคือจั่งอัน
เราก็บวกค่าน้ำมันครับ
เดลิเวอรี่ นะครับ ก็คือบวกค่าน้ำมันให้แล้วแต่ศรัทธา
ครับ แล้วแต่ครับ
ว่ากันไป เออ นะครับ
สมมุติว่าสั่งหลายเราก็บ่บวกก็ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ในราคาน้ำหนักหนูอยู่แล้วนะ
มันมันพอไปได้เนาะอืม
ครับ
บัดนี้ เอ่อ ขายนี่ น้ำหนักเฉลี่ยนี่ประมาณจัก จักตัวต่อจักขีดตัวหนึ่งจักขีด
ตัวหนึ่งก็ประมาณเจ็ดขีดครับ
ตัวละประมาณเจ็ดขีดอ๋อเฉลี่ยเนาะ
ครับ เฉลี่ย ครับ
สองตัวก็โลครึ่งประมาณนี้
ครับ
อ๋อนะครับครับส่วนมากก็ผู้สั่งก็แล้วแต่
ครับ แล้วแต่
เรารอมอมแมมแถวนี้มาเอาเองนี่ก็
ครับ
อ่าเฮ็ดให้แหน่
ครับ
นะครับใช้เวลาโดนบ่พี่ในการเฮ็ดให้เขาเจ้า
พวกถอนขนนี่บ่ครับ ก็ประมาณชั่วโมงพู้นล่ะครับ
ครับแม่น ชั่วโมงหนึ่งแม่นบ่อืมชั่วโมงหนึ่ง
ครับผม ครับ
ก็ใช้เวลาต่อตัวบ่
บ่ ต่อ ต่อเทื่อหนึ่งนะครับ
ต่อชุดต่อชุด อืมถ้าเกิดพี่น้องที่เบิ่งรายการอยู่นี่อยากเซหนูนี่
ครับ
เอาไปกินนี่สั่งได้เลยบ่บ่
ครับ สั่งได้เลยครับ
ครับ
ครับ
สั่งได้เลยนี่คือถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดซั่นเฮ็ดจั่งใดให้มาเอาเองบ่
ครับ ต่างจังหวัดเราก็ส่งไอ้นี่แหละครับ ไอ้เคอริงเคอรี่นี่นะครับครับ
เคอรี่เฮ็ดจั่งใดไป
เราก็แพ็กครับ
แพ็คคือ
ครับใส่เครื่องซีลนะครับเตรียม
เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วแล้วคือเอ่อซีลเครื่องซีลเราก็มีแม่นบ่
ครับซีล ครับ
แช่เย็นบ่หรือจั่งใด
ครับแช่ครับ
แช่เย็นพร้อม
ครับ
โอ้แล้วก็ส่งไปเลย
ครับ ส่งไป
ใส่กล่องแพ็คใส่กล่องอีก
ครับ
มันอยู่ได้จักมื้อพี่เฮ็ดแบบนั้น
ก็อยู่ได้บางมื้อกว่า ๆ อยู่ครับ
เครื่องซีลสูญญากาศบ่
ครับ สูญญากาศ
อ๋อนะครับก็ก็ส่งให้มื้อกว่า
ครับ
ก็บอกเคอรี่ว่าฟ้าวหน่อยเด้อหนูสิเน่าบ่
ครับ แม่น บางเทื่อเราก็ส่งนำรถส่งไกลครับ
อ๋อรถส่งไกลรถรถตู้เย็นเขา
รถตู้เย็น
อ๋อใกล้ๆเรานี่ก็มีแม่นบ่
ครับ มีครับมี
อ๋อครับมันก็
รถส่งไกลในจังหวัดเรานี่ก็มีครับ
บ่อ๋อครับก็ต้องบวกค่าส่งเพิ่มเติม
ครับ เพราะว่ารถส่งไกลมันสิเร็วกว่าเคอรี่เนาะครับ
อ๋อครับให้ไปเอาอยู่ในจุดนี้อยู่เด้อ
ครับ แม่นครับ
อ่านะครับในเมื่อคือเรื่องเรื่องการขนส่งคือส่งส่งไปกรุงเทพกรุงไทยก็ได้คือกันแม่นบ่
ได้ครับ ได้
อ๋อนะครับนี่คือ
ครับ
อ่าเป็นเกษตรกรอ่ารุ่นใหม่นะครับที่ประสานเรื่องการค้าการขาย
ครับ
ในเครือข่ายบัดนี้เรามีกลุ่มขายทางอินเทอร์เน็ตทางหยังบ่หรือจั่งใด
มีครับ มีครับ
ในกลุ่ม LINE นี่ก็มีแม่นบ่
ครับ มีครับ
อ๋อแล้วก็สั่งเข้ามาในกลุ่มได้ใน LINE ได้
ครับผม
ครับก็สั่งโอนเงินมาแม่นบ่
ครับ แม่น
จั่งเฮ็ดส่งให้
ครับโอน โอนเงินมาก่อนแล้วเราจั่งเฮ็ด
อ๋อ
เพราะว่าเพื่อความมั่นใจเนาะครับ
แม่น ความมั่นใจเนาะ
ครับ
อ่าอยากให้พี่สุพัฒน์
ครับ
นะครับช่วยแนะนำเทคนิควิธีการทำหนู
ครับ
นะครับเพื่อบริโภคนะครับในขั้นตอนต่อไปครับ
ครับ
แบบมืออาชีพนะครับพี่เชิญเลยครับ
ครับผมครับ
ครับพี่เรามาเบิ่งตอนทำหนูเนาะ
ครับ
เฮ็ดหนูให้พร้อมที่จะถึงมือผู้บริโภคเมื่อเขาต้องการเนาะอันนี้หยังครับพี่นี่
อันนี้เป็นผึ้งครับ
เป็นเพิง
ผึ้งไว้จุ่มขนมันครับ
ขี้เพิงนี่แม่นบ่
ครับ
เพิงพวกนี้เป็นพวกใดเพิ่นเทียนธรรมดามันเฮาบ่ได้บ่
มัน มัน มันสิถอนยากครับตัวนั้น
ถอนยาก
ครับ บ่อยากติด
ต้องเป็นเพิงเป็นแผ่นแผ่นบ่
ผึ้งเป็นก้อนครับ
เป็นก้อน
ที่เขาเอาไปเฮ็ดพิมพ์เฮ็ดอิหยังก็หล่อแบบหล่อหยังนะครับ
รอแบบ
ครับ
คือเฮ็ดเรือไฟเฮ็ดหยังนี่บ่พวกนั้นบ่
แม่น แม่นครับ
อ๋อคันเพิงซื้อนำตลาดนำหยังนี่มานี่บ่ได้แม่นบ่ที่ติดเพิงนี่บ่ได้
มัน ครับมันมันใช้หลายครับตัวนั้น
มันใช้หลายแม่นบ่อืมใช้หลายต้องต้องต้องสั่งซื้อบ่
ครับ ครับ สั่งซื้อ
อืมเขาจะมาส่งให้
ครับ
บัดนี้เราต้องต้องต้มก่อนบ่นี่หรือจั่งใด
ครับต้ม ต้มบ่ใส่น้ำครับต้มเฉพาะมันเลยครับ
ต้มบ่ใส่น้ำ ต้มเฉพาะเผิ้งมันละลายเองแม่นบ่
ครับ แม่น ถ้าใส่น้ำแล้วมันสิกระเด็น มัน มันสิบ่ เฮ็ดบ่ให้จับขนนะครับ
อืมอันนี้นี่เผิ้งจักกิโลนี่
ผึ้งนี่ประมาณประมาณห้าก้อนหกก้อนประมาณหกก้อนครับหกก้อนได้ครับ
ห้าก้อนหกก้อน หกก้อน หกก้อนจักขีดประมาณคิดว่า
เป็นโล
เป็นโลบ่
ครับ
เป็นโลหนึ่งใช้ได้หลายปานใด
โลหนึ่งเรากลับเอามาใส่ได้อีกเทื่อหนึ่ง
อืม
ครับ
บ่อันเลี้ยงหนูอันเฮ็ดหนูได้จักเทื่อ
โลหนึ่งนี่สองเทื่อครับ
เลี้ยงเฮ็ดหนูได้สองเทื่อสองครั้งเท่านั้นแล้วก็ต้องถิ้ม
ครับ แม่น ครับต้องถิ่ม
อ๋อคันเฮ็ดแต่ตัวเดียวก็บ่คุ้มว่าซั่น
ก็บ่อยากปานใดอยู่ครับ
บ่อยากปานใดเออแม่นคือต้องเอาหลายๆตัว
ครับ ครับเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าตัวหนึ่งมันมันมันสิใช้อยู่สองก้อนนะครับ
ตัวหนึ่งใส่สองก้อนอืมเฉลี่ยแล้วแม่นบ่
ครับเฉลี่ยแล้วนะ ครับ
สองก้อนนี่มันได้ขีด
สองก้อนนี่เอ้อประมาณเกือบสามขีด
เกือบสามขีดโลเท่าใดเผิ้งน่ะ
แปดสิบครับ
แปดสิบบาทฮ้วยครับ
แม่น เดี๋ยวนี้สูบมาแล้วมาแช่น้ำเย็นนี่ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะคือเก่า
ครับ
อืมอันนี้ต้มแล้ว
จุ่ม
ต้องให้อุณหภูมิ
ครับอุณหภูมิมันเย็นลงจักหน่อย
ประมาณส่ำใด รู้จั่งใดว่าพอดีหรือบ่พอดี
ก็ก็เบิ่งในความอันนี้แหละมันเนื้อมันสิหยาบๆแน่ดอกครับถ้ามันเย็นๆนะครับ
หยาบๆแม่นบ่ บ่ได้ซิมบ่ให้ซิม
บ่เอามือจุ่มเบิ่งก็มันเย็นๆก็เอาครับ
บ่ อืมเอ้าอันนี้มันสิบ่เย็นก่อนบ่พี่นี่
จุ่ม
ครับเอา
หรือว่าพอดีแล้ว
ลวกเลยเนาะครับเนาะพอได้ได้อยู่ดอกครับ
ลองลองเบิ่งเลยลองเบิ่งเลยครับลองเบิ่งเลยหนูนี่คือก่อนสิเอาลงนี่คือต้องเป็นหนูที่บ่ถูกน้ำมาก่อนแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
บ่ถูกหยังอื่นมาก่อน
ครับอย่าให้ถึงน้ำครับ
อืมครับ
ถ้าถึงน้ำเลยผึ้งมันจะบ่จับนะครับ
เผิ้งบ่จับแม่นบ่เพราะว่าเผิ้งมันสิเย็นก่อน
แม่นครับ ครับ
อ่าครับพี่เอาลอง
อ่า
อ่าลองเบิ่งดู
จุ่มครับนี่
จุ่มเลยบ่
ครับ
อืม
จุ่มเลยเกลือกให้ทั่ว
แล้วก็หนูก็ต้องบ่มีชีวิต
ครับอย่า
คันมีชีวิตปุ๊บมันสิดิ้น
ครับอย่าให้หางมันถึกด้วยครับ
เผิ้ง อืมเป็นหยัง
มันมันเพราะว่าหางเราต้องไปจุ่มน้ำร้อนลวกเอานะครับ
อ๋อครับ
ลูบเอาครับ
อืมครับ
ซั่นมันสิแกะยากนะครับ
คันหนูคันหนูบ่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันสิดิ้น
ครับ
เผิ้งสิดิ้นคุมตา
ครับแม่นแม่นเปื้อนเปื้อนครับเปื้อน
อืมเกิดอันตรายอีกเนาะ เปื้อนอีกแม่นบ่อืม
เราก็จุ่มน้ำเย็นมานี่ครับ
ให้จุ่มเลยบ่จุ่มทันทีเลยบ่
ครับจุ่มเลยจุ่มเลยครับ
อ๋อ
จุ่มเลย
ก็ไข่อ่องป่องเนาะเนาะ
ครับแช่ไว้บัดนี้กะว่ามันคลายความร้อนในตัวมัน
อืม
คลายคลายความร้อนของผึ้งนะครับ
ครับ
เราจึงมาถอนขน
จั่งมาจั่งมาเอาขนออก
ครับ
อ่าจุ่มตัวที่สองคุณน้องนอใจลองไหม
ได้บ่คะ
อันนี้คือตัวผู้
ครับตัวผู้
อ่าตัวผู้ผู้บ่าวส่ำน้อยเดะนี่เนาะแม่นบ่บ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะ
แม่น แม่นครับ
เออส่ำนี้พอดีคักผมว่านี่
แม่น
แม่น
แสดงว่าโลหนึ่งมันสิได้สี่โตบ่คะ
บ่ใหญ่ปานใดนะ อืม
โลหนึ่งมัน
สามตัวนี่ประมาณจักเท่าใดครับพี่
สองสองโลครึ่งครับ
สองโลครึ่งแม่นบ่
ครับ
อืมตัวนี้อาจสิน้อยกว่าหมู่
ครับน้อยกว่าหมู่
ครับน้อยกว่าหมู่ครับ
ลูกละ
สองตัวอืมตัวน้อยตัวนี้ประมาณหกขีดเนาะตัวนี้ประมาณเจ็ดขีดแปดขีดเนาะประมาณนั้น
ครับ นี่มันมันเริ่มสิแข็งแล้วครับเนี่ย
อ๋อมันสิไข่อ่องป่องแม่นบ่
ครับ
ไข่อ่องป่องรู้จักไข่อ่องป่องไหมคุณดาวใจ
เริ่มสิแข็งแล้ว
อืมนี่แหละ
ทิ้งไว้สักครู่
สักครู่เป็นหนูลอยน้ำเป็นหนูพลาสติกไปก่อนบ่เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ยังหนูพลาสติกเนาะดาวเนาะ
อืม
อืมไข่อ่องลองบัดขี้เผืองที่เฮาลอกออกมาแล้วเฮาไปต้มเฮ็ดใหม่ได้บ่อ้าย
ครับต้มได้
คันคันน้ำแรกมันบ่
ครับ ต้มได้
อืมคันน้ำสองเนี่ยบ่ควรสิเฮ็ดแม่นบ่
แม่นครับ มัน มัน มันสิเปื้อนไปเรื่อยมัน
มันสิเปื้อนมันสิขิวแม่นบ่
ครับครับ มันสิไปส่งกลิ่นขิว
เพราะว่าเราไปต้มขนขนหนูยังในหม้อมันสิขิวเนาะ
ถ้ามันเหลืออยู่หม้อแบบนั้นก็ไปต้มต่อบ่คะ
ครับ คันมันเหลืออยู่นี่เราก็ไปต้มต่อ เราใช้เทื่อหน้าครับ
ต้มต่อได้อ๋อใส่เท่านั้นได้
นี่ นี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งอยู่
ได้ตัวหนึ่ง
ครับ
แสดงว่าจักก้อนนะ
อ๋อ
หกก้อนครับประมาณหก
หกก้อนมันสิได้สี่โตวพอดีบ่
หกก้อน
ได้ ได้สามครับ ได้สาม
อืมได้
ได้สาม
ครับ
สามตัว
ว่าตัวที่สี่ก็พอ
ที่สี่เนี่ยคำใหญ่หลายนี่บ่พอนะครับก็สิได้ต้มเพิ่มอีก
อืม ก็หนูซิ่งหลายๆเนาะ
ครับ
ครับ
รอสักครู่
ใส่สักครู่ต้องต้องให้มันเย็นส่ำใด
ครับ ครับ เย็นแบบว่าเราแกะ แกะบ่ให้หนังมันติดเลยนะครับ
อืม บ่ให้หนังติดแม่นบ่
ครับ มันสิง่าย
อ๋อเอออันนี้หางบ่ต้องชุบแม่นบ่พี่
ทางไปจุ่มน้ำร้อนครับ
อ่าคันชุบก็บ่ออกแม่นบ่มันจั่งใด
มัน มันบ่ออก มันแกะยาก
แม่น
ต้มนานแล้ว
อืมครับอ้าวเริ่ม
อืม ผ่อนไว้
เริ่มเย็นแล้วยังนี่
คิดว่าสิเริ่มแล้ว
โอ้แข็งอ่องป่องเลยดาวใจอืมครับโอ้หักโป๊ะเลยบ่บ่ต้องย้านมันแตกแม่นบ่
เริ่มแล้ว อา
อืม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 โอ้อืม
น่าจะได้แล้ว
โอ้ขาวจั๊วะเลย
ครับ
อืมโอ้ยเอาดิ
ครับหน้าดาวใจจุ่มแล้ว
คือฮอดขาวบ่พี่เขียว
<laughs> ขาว
ครีมหน้าขาวบ่ต้องใช้อีกต่อไป <chuckles>
เออ โอ้ขาวจั๊วะเลย
<laughs> นี่ครับ
อืมครับบ่หนังก็บ่เอ่อบ่บ่แตกเนาะหนังบ่ติดบ่แตกเนาะ
บ่บ่ บ่ติด ครับบ่ บ่ติด
อืมครับ
บางคนว่า โอ๊ย อั่น เนื้อฮอดเนื้อมันแล้ว บ่
อืม
หนังมันว่าอันนี้
หนังหนังหนู
อาครับหนังหนู
เออโอ
สรุปแล้วห้นังหนังสัตว์เป็นสีขาวค่ะ
อืม
ครับ
ที่เป็นข้างนอกนี่คือไข่
อืม
แม่น
เออครับโอ้เป็นพลาสติกเนาะคือพลาสติกนี่เนาะ
<chuckles>
ครับ ลองบ่ครับ
อืม
บ่บ่ได้บ่ย้านมันขาดค่ะ
มันบ่เข้ากับหน้าอีหล่าอย่าไปเฮ็ด
ย้านมันขาดค่ะ <chuckles>
<laughs>
ครับเดี๋ยวมันขาดถ้ามันขาดแล้วพุงแตกเนาะ
<chuckles>
ครับโอ้หูก็บ่ขาดบ่พี่หูก็ลอกออกคือกันแม่นบ่
ครับ บ่ลองคือกัน
อือก็ยุ่ยๆดำๆแหล่ๆซะล่ะ
แม่น โอ๊ย
โอ้ยนะครับ
อยาก อยากติดแหน่อยู่หว่างหูนี่
เอาหูก็ช่างมันเล็กๆน้อยๆครับมันก็ติดธรรมดาล่ะเนาะเด้
ครับ อืม ครับ
เออก็ค่อยออกคือเก่าหั้นล่ะบ่ติดซ้ำตั่วหั้นบ่ติดจ้อยเออเนาะอืม
เออ ใช้เวลาบ่โดน
ใช้เวลาบ่โดนเนาะบ่โดนบ่โดนบ่โดน
ถ้าเรา
อืม
ถอนขี้เถ้าน่ะบ่ทันแล้วดอกตัวหนึ่ง
ว้ายเนาะเพื่อสิได้กินเนาะอืมคันซั้นเขาเจ้าไปยิงหนูเขาเจ้าสิบ่ลกขนมานำบ่ช่วงเวลาว่างช่วงท่า
ครับ ถ้าหนูเข้า
ท่าหนูออกมาใหม่ไปยิงรอบใหม่หั้นนะ
อืม
คันสิมาฮอดเรือนแล้วจั่งมาลกขนหนูน่ะยากอีกคือเก่าโอ้ออกฮอดหนวดเนาะนี่เนาะ
แม่น ออกเบิด
เออแข้วก็ออกบ่นั่นน่ะ
<chuckles>
บ่โอ้
แข้วบ่ออก <chuckles>
เนี่ย
ออกเบิดนะครับ
ออกฮอดมือเด้ดาว มือก็ออกเดะหั้น
ตีนลอกตีนแรกมันนี่ออกเบิด
เออออกเบิด
ครับ
มือหน้าก็ออก เออ ขาวจั๊วะก็สะอาดสะอ้านเดะล่ะ
ครับ
น่ะ บ่อันตรายเนาะ ไอ้เนาะ แม่นบ่
แม่นครับบ่อันตรายครับ
บ่อันตราย เพราะว่าผึ้งก็เฮ็ดมาจากขี้ผึ้งคือกันล่ะเนาะ
ครับ
อืม เนี่ย เท้าหลังเพิ่นก็ได้ ครับ
ตัวนี้เราก็ไปเผาลอกออกอีกทีหนึ่งครับ
ลอกออกอีก เผาไฟธรรมดาก็ได้
เผาแก๊สนะครับมันสิ
เผาแก๊ส
งามกว่าสวยกว่า
งามกว่า
แก๊สตัวนี้
ครับ
ถ้าเผาไฟมันอยากดำบ่หรือจั่งใด
นะคะ
แม่นครับมันงามมันบ่เสมอกันครับ
บ่เสมอ
ต้องเอาออกให้เบิดนะครับยามเราลนนี่ผึ้งมันสิติดเด้บัดนี้
มันร้อนพร้อม
ครับมาได้แม่มาช่วยข้อยอืมมา
ครับขั้นตอนต่อไปเฮ็ดหยังพี่บัดนี้พี่
ต้มอันนั้นลวกหางมันครับ
ลวกหางมันบ่
ครับ
อืม ลวกพูด
แม่นถ้ามันรูดบ่ออกเราก็จุ่มอีก
จุ่มอีกแม่นบ่
ครับน้ำมันอยากเย็นบ่นี่
อืมมันดับ
โอ้สุดพอเลย <laughs> นี่
เด้ขาวจั๊วะคือเก่า
ครับ ออกแล้วเราก็จุ่มอีกจุ่มจุ่มเอาขนมันออกครับบัดนี้จะมีขนบัวขนน้อยๆมันนี่อาจจะขาวกว่าเก่าบัดนี้อันนี้เราก็จุ่มตัวมัน
ให้มันหดบ่
ครับให้มันหดอ่าเรียบร้อยบัด
อ๋อ นี่คือขั้นตอนการลนไฟเนาะพี่เนาะ
ครับ
ลนไฟแบบใหม่
ร่นแก๊ส
แบบแก๊ส ใช้แก๊สแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
เฮ็ดให้ขนที่มัน
ครับ
บ่หลุดออกบางอย่างนี่เนาะ
แม่นครับ
ให้มันหดลง
ขนหดลงมันสิเบิ่งน่ากินขึ้น
สิน่ากินเนาะ
ครับ
เมนูประกอบอาหารหนูนี่หลายอย่างนะครับหัวหน้าเขียวว่าสิหมกสู่กินมื้ออื่น
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่ามื้อนี้เนี่ยจ้อๆนี่เฮาเวลานี่
ครับ
นะครับหิวข้าวได้นี่
สิเที่ยง
ครับ
ผมก็หิวแล้ว
แล้วได้ค่ะมัน
ครับ
บ่าวสนองก็หิวคือกันเด้
สิเที่ยงแล้ว
ครับ
เออพี่สุพัฒน์เฮ็ดหยังสู่กินครับ
มื้อนี้สิอบครับ
อบ
ครับ
โอ้อบใส่
อบ อบหม้อไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ครับ
ไมโครเวฟ
หม้ออบความร้อนครับ
หม้ออบอ๋อความร้อนเนาะครับเนาะค
ครับ ครับผม
ันย่างก็สิบ่ทันใจเกษตรสัญญา
แม่นครับ
เออนะครับคันสิหมกนี่ก็
ก็
หัวหน้าดาวใจคาดไปหาปี
ครับ
เออ
<chuckles>
คันออมหัวหน้าเขียวก็หาผักใส่
ครับ
มื้อนี้กินง่าย
ครับ
อบไฟฟ้า
อบ
ๆอบไฟฟ้า
ครับ
เสียบปลั๊กได้เลย
นะครับ เบิ่งว่าหน้าตาการอบสิน่ากินส่ำใดฝีมือของพี่สุพัฒน์แล้วก็พี่สาวนะครับแฟนเพิ่นเฮ็ดสู่เฮากินมื้อนี้เอานะครับใช้เวลาโดนบ่พี่
ครับ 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 ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับอบ
ชั่วโมงหนึ่งบ่
อ่า
ครับผม
โอเค
ไป
ครับ
ครับผม
รอรอ
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วเนาะนะครับก็หลังจากที่พี่สุพัฒน์นะครับเพิ่นได้อ่าอบหนูให้ให้ทีมงานเฮานะครับหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมาเบิ่งวิธีการนี่คืออบเนาะพี่เนาะ
ครับ
นะครับอบสิต่างกับย่างจังไดอบนี่
อบมันก็สิหอมกว่ากัน
หอมกว่าแล้วก็สุกเลิกกว่ามันบ่
แม่นครับ
นะครับเป็นตาแซ่บบ่คุณดาวใจ
ค่ะ
อ่านะครับกินกับต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้เท่านั้นแล้วมันบ่
ค่ะเดี๋ยวตามมา
ครับ
อ่าบ่ฮุงกำลังฝานนี่เนาะ
ค่ะ
เออครับอ่าเฮามาซิมกัน
ซื้อเขาก่อน
นะครับลองซิมเบิ่งนะครับ
นะ
อาจารย์เขียวลองซิมมึงดู
เขาค่ะ
อื้อหือ
อย่ากินที่ดอก
ถ้ากินได้ดอกมันเป็นสร้างบ่
ค่ะ
มันเลยสร้างแล้วอ้ายน่ะมันลงพุ่งแล้วมันเป็นพามแล้ว
เขาค่ะใส่เขานำ
เออ
อืมครับนะครับ
อืม สุดยอด
เป็นไงพี่เขียว
แซ่บแซ่บแซ่บ
นะครับหัวหน้าเขียวกับ
อืม
แซ่บบ่ซั่นเนี่ยอืมครับ
สินุ่มครับ นุ่มใน
นุ่มๆครับ
หนังก็กรอบ ๆ คล้าย ๆ กับหมูหัน
ครับ อืมใช่ก็หมูหันเนาะครับผมครับอืมไม่แกงน้องใหม่ไม่อีกป่ะเนี่ยป้าครับคุณพี่มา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 ครับแซ่บหลายเอายับตัวแก้วมาหาเจ้าของก่อนอืมถึงมาอีหลาดาวใจ
ค่ะ
นะครับครับน้ำไม้ต้มอีกต่างหากเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อยู่กลาง
ครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับก็ทีมงานนะครับก็ขอขอบคุณทางคุณพี่สุพัฒน์คุณยืนนะครับแล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับ
กินน้ำกันพี่ก็กินน้ำกัน
จากสาครครับ
ครับพี่สาครนะครับเจ้าของฟาร์มหนูฟาร์ม
สุพัฒน์ฟาร์ม
สุพัฒน์ฟาร์มนะครับฟาร์มหนูที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอดอนตาลหรือว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดมุกดาหารก็กล้าเว้าได้เนาะ
ครับ
นะครับเพราะว่าจากที่ถ่ายทำนะครับพาพี่น้องเกษตรกรมาเยี่ยมชมแล้วนะครับก็ถือว่าใหญ่นะครับแล้วก็มีผลผลิตมากมายนะครับย่างเกษตรบ่มีกินนะครับกินข้าวกินหยังบ่มีนะครับคือสิมีแต่ข้าวเดียวเบิดเนาะ
ค่ะ
ครับ
ข้าวเดียว
กินข้าวนั่นคือสิบ่มี
ย่านจะบ่พอ
นะครับ อยากจะบ่พออันบ่นะครับพี่เขียวว่าเนาะครับก็ก็ขอขอบคุณนะครับทางท่านประธานบุญมาพันดวงนะครับที่ให้ทีมงานเรานะครับผมสัญญาพันดวงแล้วก็คุณบุญสนองนะครับศรีเชียงใหม่แล้วก็ทีมงานสำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาลนะครับมาถ่ายทำนะครับการเลี้ยงหนูนะครับขอบคุณไปทางฟาสโกนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพืชและก็ น้ำแสดงทริปเปิลดีนะครับบีวันเฮิร์บนะครับแล้วก็กาแฟบิสตองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในเครือบุญมาพันดวงนะครับก็คงจะลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ